Happy birthday พี่โจ้ค่ะโอ้โห เค้กวันเกิดด้วย เดี๋ยวน้องพลอยจะเป่าก่อนพี่โจ้เลยนะคะเป่าเป่าอวยพรให้พี่โจ้นะคะ โอ้โหโอ้โหอยากกินอยากเป่าอยากเป่าอยากเป่าโอ้
เฮ้ยเฮ้ย ดูงัดด้วยงัดด้วยงัดด้วย
อยากเป่าด้วยน้ำลายไหลด้วยนะคะ
งัดด้วยงัดด้วยงัดด้วยจ้าก่อนเสียงด้วยจ้าก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ
จ้าก่อนนะจ้าก่อน จ้าก่อน
สวัสดีค่ะวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะจะมาเป็นของขวัญส่งเสียงหวานๆให้พี่โจ้นะคะคุณพ่อ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่โจ้นะคะขอให้พี่โจ้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะน้องพลอย
พี่โจ้ด้วย
ส่งเสียงส่งเสียงหวานๆอวยพรให้พี่โจ้ก่อน
เสียงหวานเสียงก่อนแล้วเสียงก่อน
เอาเอาสายหัวให้พี่โจ้ก่อน
เสียงด้วย
นี่พี่บัวก็ส่งเสียงให้ด้วยนะคะแต่งชุดสวยมาอวยพรพี่โจ้นะคะอ่ะไปกันเลยจ้า Happy birthday พี่โจ้ค่ะโอ้โห จ้างพันเล่นหมื่นจ้างหมื่นเล่นแสนนะคะงานนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหถูกใจจังเลยเพลงนี้ โอ้โห
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้น Happy Birthday พี่โจ้ก่อนจับขาด้วย
โอ้ โอ้โหโอ้โห
จับขายังไงลูกจับขายังไง
โบจะหลุดแล้วค่ะพี่โจ ชุดก็หลุดแล้วนะคะตอนนี้ มันขนาดไหนไม่รู้นะคะนี่ โอ้โห
จับขาก่อนจับขาจับขาไง
โอ้ นี่นี่สับขาด้วยนะคะโอ้โห โอ้โห โอ้โหรอบที่สองนะคะมีเค้กวันเกิดด้วย เดี๋ยวน้องพลอยจะเป่าก่อนพี่โจ้เลยนะคะเป่าเป่าอวยพรให้พี่โจ้นะคะ โอ้โหโอ้โหอยากกินอยากเป่าอยากเป่าอยากเป่าโอ้
เฮ้ยเฮ้ย ดูงัดด้วยงัดด้วยงัดด้วย
อยากเป่าด้วยน้ำลายไหลด้วยนะคะ
งัดด้วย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 
โอ้
งัดด้วยงัดด้วยงัดงัดงัดก่อนงัดก่อน เป่าเป่าเออเป่าเค้กก่อนเลยเป่ากันเลยเป่าเป่าเออเป่า เป่าก่อนเป่าเป่าเป่าก่อนเป่า
อ่าเป่าลูกเป่าเป่าเป่าเพียงก่อนเป่าเพียงก่อน
เอาเพียงก่อนเป่าเร็วเป่าก่อนเร็วเออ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 เป่าเป่า
<laughs> เออเป่าแล้วค่ะนะคะครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะขอให้พี่โจ้และพี่กิ่งนะคะมีแต่ความสุขความเจริญทั้งครอบครัวเลยนะคะร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผลไม้เด็กๆในวันนี้นะคะทางพี่กิ่งนะคะบอกว่าให้เก็บคะแนนไว้ซื้อผลไม้ให้น้องพลอยได้กินทุกๆวันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสะสมคะแนนไปทุกๆวันนะคะให้อย่างน้อยให้เขาได้กินของหวานๆทุกวันก็ยังดีนะคะวันละเล็กวันละน้อย โอ้โหชุดหลุดแล้วค่ะพี่ๆค่ะอุ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ <laughs> อุ้ยพุงใหญ่ด้วยนะคะ โอ้โห สาวหมอลำซิ่งนะคะวันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห Happy birthday พี่โจค่ะ โอ้พี่โจนะคะพี่โจโอ้โหโอ้โหโอ้โห
Happy birthday to you เออ Happy birthday to you
นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โบจะหลุดโบจะหลุดนี่ เออ
มามา
ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะท่านใดอดไม่ไหวลุกเต้นพร้อมน้องบ่อพลอยขี้ดื้อได้เลยนะคะ โอ้
ดูด้วยดูด้วย
นี่ ยกขาให้ดูด้วยค่ะขาหลังเป็นยังไงขาหลัง
ขาหลังยังไงขาหลังด้วยขาหลังรับลง
ขาหลังลืมขาหลังยัง
อึบรับลงขาหลังด้วยอึบ
ขาหลังอึบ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  ขาหลังได้ไม่นานนะคะหนักพุง
เสียงจ้าก่อนเสียงหวาน
อ่ากันตรึมก็มานะจ๊ะงานนี้
กันตึมกันตึมเต้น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 ไงกันตึม
ยังไงยังไงกันตรึมลืมกันตรึมหรือยังโอ้โอ้
จ้าก่อนรันวัดอยู่ไหนลูก
โอ้โหโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะคะดูค่ะยกย้ายสายสะโพกขาหน้าขาหลังยกได้หมดนะคะ จ้างพันเล่นหมื่นจ้างหมื่นเล่นแสนนะคะวันนี้ <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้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  โอ้โห สุดยอดความมันมีที่นี่ที่เดียวนะคะครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อเท่านั้นนะคะ
งัดไปเด้าไป
ชุดก็จาก หมอลำซิ่งหน่อยนะคะเขินๆหน่อย
เด้าไปงัด
อ้าว
งัดยังไงมาลำมาลำก็ต้องงัดสิลูก
งัดยังไงงัดยังไงนี่นี่ โอ้โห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  อ่ะชุดหลุดชุดหลุดชุดหลุดพ่อใส่ชุดให้ก่อนเดี๋ยวเป๊ะ โอ้ สาวหมอลำซิ่งสาวหมอลำได้ทุกหมอนะคะวันนี้
เด้าไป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  งัดงัดเลยงัดก่อนงัดไป
อันนี้นี่นี
เอองัด
่
เออเออ
โอ้โหโอ้โห โอ้ถูกใจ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  ถูกใจมากเลยนะคะนี่ สวัสดีคร
เสียงหวานเสียงั
บ
ครับก่อน
อ่าพี่บัวก็จะมา อวยพรวันเกิดนะคะให้พี่โจ้นะคะสำหรับวันเกิดพี่โจ้ในวันนี้นะคะขอให้พี่โจ้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะอ่าโบกไม้โบกมือให้พี่โจ้ด้วยครับนี่กวักเงินกวักทองให้พี่โจ้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนี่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  นี่อ่าพี่บัวงัดสู้น้องหน่อยลูกอ่ะตอนนี้ห้าขาก็มาเรียบร้อยงับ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 โอ้
งัดสัก นั่นเตะสิลูกเอางัดเราก่อน
โอ้โอ้ งับงับงับนะคะวันนี้งัดงัดงัดนะคะโอ้โหโอ้โห
งัดงัดงัดแล้วลูกงัดไปเอ
โอ้โห
เออ
ผมก็ไม่ได้ยอมน้องนะคร
ไปั
บอืม นี่งัดทั้งบนงัดทั้งล่างนะคะ โอ้โห บกมาบกมือด้วย นี่นี่
ไอ้ย
บ้านบ้านนี้จ้างพันเล่นหมื่นนะคะ จ้างหมื่นเล่นแสน
เออ
โอ้โห
ไปเออไป ไปเออ
โอ้โห โอ้โอ้
ไอ้
โอ้
เออ ผมเลยเชื่อเลยเชื่อ
โอ้
อ่าชูงวงไป
ชูงวงชูงวงก่อนชูงวงก่อนอู้
เจ๊เจ๊เออเชื่อเชื่อ ครับเสียงหวานนะครับผม
อ่าครับ ขอบคุณพี่โจ้ครับมา ขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ เดี๋ยวจัดเอ่อผลไม้มาให้เด็กๆนะคะ ผลไม้นี่ก็จะแบ่งสรรปันส่วนให้ได้ทุกๆวันนะคะวันละเล็กวันละน้อยก็เอ่อ
เอา
ให้อย่างน้อยให้เขาได้กินของหวานทุกวันนะคะวันละถุงสองถุงก็ยังดีนะคะอ่ะพี่บัวได้กินเรียบร้อยต่อไปเด็กอ้วน นี่ของอ้วนเนี่ยของอ้วนมากินคนนี้คนเดียวเร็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 วมากินนี้เร็วเดี๋ยวพี่บัวแย่งเร็วมา มานี่มาม้ามนี่มาเร็ว อืม อันนี้ของอ้วนนะคะ อืม อ่าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวน้องบอกพลอยขี้ดื้อนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ พี่กิ่งและพี่โจ้นะคะ เจ้าภาพวันเกิดในวันนี้นะคะ ขอให้ทั้งพี่กิ่งและพี่โจ้นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย แบบทุกๆวันทุกๆคืนทุกๆปีเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อืม ขอบพระคุณที่เอ็นดูครอบครัว น้องบอกพลอยขี้ดื้อครอบครัวเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ อ่า ท่านใดอยากเอ่อให้น้องพลอย ร่วมจัดเค้กวันเกิดนะคะ อยากเอ่อจัดโต๊ะจีนเลี้ยงเด็กๆนะคะ ติดต่อคุณแม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยุคโควิดเนาะเราเลี้ยงอาหารกันทางออนไลน์ก่อนนะคะ มาเจอหน้ากันยังไม่ได้เราเลี้ยงกันทางออนไลน์ก่อน <laughs> อ่า ถูกใจถูกใจ ถูกใจถูกใจ อ่า <laughs> สำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะ พี่ๆขาร้อนตั้งแต่เช้าเลย ร้อนมากๆเลย พี่บัวกินหมดแล้วเหรอพ่อ ปาดโท รวดเร็วจังเลย อ้วนยังกินไม่หมดเลย อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ มีกล้วยมีแตงโมมีแตงกวานะคะ โอ้โห อุ้ยกรุบกรอบซะเหลือเกินพ่อจ๋า อืม อุ้ยพี่ๆได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะ อือหือ อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอ้โหรู้จักปอกอันนี้ออกด้วย โอ้โห เสียงจริงนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ กรุบกรอบขนาดนี้ หนูล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารของเด็กๆนะ ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยนะคะ โอ้โห โอ้โห ถูกใจใช่เลยแม่ อือ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับผลิตภัณฑ์ของน้องพลอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ เป็นกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะ ก็มีมาบริการพี่ๆเช่นเดิม เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตลอดไปถึงเอ่อเครื่องประดับนะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ท่านใดอยาก รับผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ จะพักไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านฝากพี่ๆกดกระดิ่งนะ พี่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งในช่องนะคะ เวลาหนูไลฟ์สดจะไม่พลาดการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย